ให้คนอยู่บ้านจงเจริญ
ตั้งแต่มีโรคโควิดชีวิตเจ๊ก็ work from home ทุกวัน แต่จะ work ให้แซ่บต้องทำแบบนี้ค่ะ
ใคร
เอาเพลงอะไรดีอ่ะ
มีหัวใจมาให้กัน อยากคุยกันแชทกันสนั่นอยู่กับบ้านตัวเองก็พอ
วิดิโอคอลก็มีแอพลิเคชัน วีรูม ก็เริดใช้เปิดกล้องสัมภาษณ์ดาราถึงขอบเตียง เอ็กคลูซีฟสุดๆ
ให้คนอยู่บ้านจงเจริญ
ออกแบบชุติมนต์เปิดกล้องมา say hi ใหญ่โต แต่ดันลืมปลดล็อกหน้าจอโทรศัพท์ เลยได้ภาพหัวชี้ฟ้าหน้าทิ่มดิน ตัดภาพมาที่สามีเจ๊บักจ่อยอนันดาเอเวอริงแฮม หล่อละมุนแบบนี้สาบานว่าเป็นหน้าของคนเพิ่งเกิด
พูดถึง
แนวตั้งแนวนอนยังไงฮะแนวนอนดีกว่าครับพี่อนันดาครับ
แนวนอนดีกว่าครับพี่อนันดาครับ
อย่างนี้เดี๋ยวหาที่วางแป๊บหนึ่ง ครับ วางอย่างนี้ได้ไหม ได้เลยครับ
ไม่ผิดหวังจ้า สามีเจ๊หมุนกล้องเป็น
วางอย่างนี้ได้ไหม
ฮ่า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  สรุป Work from home สองเดือนแรก คนดังยังโจ๊ะกันขนาดนี้ ถ้าขยายเวลา Social Distancing ออกไปอีก จะเป็นยังไง เจไม่อยากคิด อ่ะแซวขำๆนะคะ อย่าดราม่า
จะมีภาพยนตร์เรื่อง Start It Up ครับผมมีหนังต่างประเทศเรื่องนึงเอ่อแล้วก็มี ผมไม่ได้ผมไม่พูดเกี่ยวกับผมไม่ได้พูดนานมากแล้วผมเลยลืมผมไม่ได้พูดนานมากแล้วผมเลยลืม
โควิด